เฮ้ยจับเฮ้ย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  เขารู้ไหมที่บ้านเรารู้ไหมว่าเราเป็นยังไงรู้ไหม
ทำไมไม่หากัน กูเบื่อเจ้าองค์นี้
ยกขันหมากมาก็ต้องโชว์
นี่ขนาดเป็นเจ้านี่ยังเสยขนาดนี้
โอ้ย
แห่ขันหมากมาพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
มาผิดเมืองวะลูกเอ้ย ถูกเมืองวะเนี่ย ใช่ป่ะจำทางได้ป่ะลูก
เมืองนี้แน่นอน
ทำไมไม่มีใครมาต้อนรับเราเลยอะ
ออกไปดูสิเสียงอะไร ตกลงใครมา
ถวายพระคมนี่เสียงแห่ที่ยาวมาเชียงนี่คืออะไร
กองขันหมาก
ของขันหมาก อ๋อ
จากข้าพเจ้า
ฝ่าบาท
แสงสุริยาจลาเลียมโลก
ที่บ้านรู้ไหมเอาจริงที่บ้านรู้ไหมหรือที่บ้านก็เป็นแบบนี้
ที่บ้านก็เป็น
อ๋อ
เออดิมึงถามลูกกูดิ
มีอะไรใครมา
กองขันหมากของพระองค์ท่านแสงสุริยามาพระเจ้าค่ะ
แสงสุริยาพระสหายของเสด็จพ่อนี่
พระสหายข้าเอง
ไปเชิญเข้ามา
ไปเชิญเข้ามาเชิญเข้ามา
เชิญฝ่าบาทเข้ามาเลยพระเจ้าค่ะปะโถเอ้ย
โอ้พระสหายโอ้โห
ต่อพระโคมพระเจ้า
ประทับประทับประทับก่อน
ไม่เจอกันนาน
เป็นยังไงบ้างไม่นึกเลยว่า จะมาหาข้าถึงเมืองแล้ว
กูว่าเดี๋ยวพ่อกับลูกกูเนี่ยต้องได้กันเชื่อ
ลูกนั่งนี้
เดี๋ยว เสียงโห่เมื่อสักครู่ที่ข้าได้ยินนั้น เป็นขบวนของเจ้าเหรอ
ถูกต้องแล้วขบวนของข้าเอง
จะไปแต่งงานใช่ไหมหรืองานบวช
คุยห่างๆเลยก็ได้
ทำไม
เต็มหน้าหมดเลยนั่งข้างล่างด้วย
ขอโทษขอโทษ
ครับผมช่วงนี้โควิดไงห่างๆกันหน่อย
อ๋อเหรอไม่ทันแล้วนะมึงอะ
ทำไมอะ
มะเร็งกินแล้วล่ะไม่ต้องโควิดหรอก
ว่ามา
แต่ ยกขันหมากมาแต่งงานกับใคร
แต่งงานกับลูกชายเจ้าไง
ฮะ
แสงเดือนอะ
แต่งกับลูกข้าแสงเดือน
ตามที่ให้สัญญากันไว้
สัญญา
เสด็จพ่อมันจะงงไปหมดแล้วเนี่ย
งงพ่อก็งงลูกยังไงข้าไม่เข้าใจข้าไปสัญญากับเจ้าเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ลูกข้าไปบอกว่า เคยเขียนจดหมายไปขอข้าให้ยกกองทัพมาช่วย
ถูกต้อง
ถ้าชนะจะได้แต่งงานกับลูกชายไง
ก็นั่นไงแต่ว่า
ก็เลยพามา
เจ้าส่งผู้ชายมาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ผู้หญิงนะ
ไหนขอดูหน่อยสิ
อยากจะดูเหรอ
ว่ามันเป็นความจริงไหม
ดาวดำเขาอยากจะเห็นหน้าลูกสะใภ้
เอาไป
นั่นเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ก็ไปไหนก็ไปไหน
ดูแลหัวหน้า อันนี้
ก็ไปประคองไง
อยากไปด้วยจัง
มึงก็ไม่เรียกมึงไอ้ก๊อฟ
กูยังไม่ได้เลย ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณ
ค่ะขอบพระคุณนะ
น้ำใจ
ช่วยโค้ดไปทางนั้นเดินไปบอกกล้องนะ
ขอบคุณนะครับ ก็
แหมเล่น
ขอบคุณนะครับ
กล้องด้วยไอ้ก๊อฟ
เป็นเชียร์ใจขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ผู้หญิงเดย์นะครับ
ขอบคุณมาก
พี่นภัสนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้800 กว่าท่านนะครับ
ครับผม
พี่ผู้หญิงดีมีตั้ง800ไหมครับ ลดมา200
ลดไปแล้ว200
ก็500
เอาดี
ไป
500ได้ไหมก๊อฟ
ครับครับ ได้ครับ
ระนาดว่าอะไรเฮ้ย
คนละครึ่งมึงก็ไปแบ่งคนอื่นจะมาแบ่งกับกู กูก็ได้
อยากจะเห็นหน้าลูกสะใภ้อะ
ก็อยาก จะรู้ความจริงไง จะมาล้อเล่นกับข้าหรือเปล่า
ดาวดำหันหน้าไปลูกนะพ่อตาอยากเห็นหน้าเจ้า
ไหน
ถวายบังคม
ให้ข้าได้ดูว้าย ปานดาว ปานดาว
แต่งเลยไหมคะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยว สหายรักอย่าให้สหายรัก
ไปไหน
ไปรับรางวัลก่อน
ไปแล้วอ่ะ
ปานดาว
อยากไปกับพ่อ
หลายใบด้วยหลายใบด้วย
นี่หมายความว่า เจ้าเป็นลูกของแสงสุริยาเพื่อนข้าอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่ไหมคะ
เสด็จพ่อ ฉันไม่แต่งหน้าตาอัปลักษณ์แบบนี้
พระองค์ไปพูดทำไมแล้วมีเชื้อพระองค์
ลูกรักของพ่อ ถึงแม้ว่าเขาจะหน้าอัปลักษณ์ก็จริงอยู่
ฝ้ามาเป็นดาวเลย
ฟังพ่อนะลูกนะ
เพื่อน
อย่างอื่นนี่สุดยอดเลยทีเดียวเชียว
เสด็จพ่อ ผมฉันไม่ยอมแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้แน่นอนฉันไม่ได้รักไม่ได้ชอบมาก่อน
พ่อมีวิธีแก้ไขลูกเวลาเข้าเรือนหอนะลูกนะ
ยังไง
ถ้าเจ้ารังเกียจหน้าเขาก็ไม่เป็นไร ตัดรูปจารุณีมาลูกแล้วแปะนะลูก
โอ้พ่อ
อะไรวะ
ใครคือจารุณีวะโอ้โห
มึงนี่ดาราเก่ามาก
นี่แล้วปัจจุบันจารุณีไม่คุยกับรากมะม่วงแล้วเหรอ
พ่อชอบ
พ่อมาเจอรุ่นนี้เนี่ย พ่อบอกสี่เหลี่ยมเนี่ยผมยังไม่โกรธพ่อเลยนะ
โอ้โหสี่เหลี่ยม
พ่อคนรุ่นเก่าลูกสมัยพ่อหนุ่มๆนะลูกนะพ่อในจินตนาการตลอดจารุณีจารุณีจารุณี
เปลี่ยนเฮ้ยเปลี่ยนได้ไหมเพื่อนเปลี่ยนเป็นอรัญญาได้ไหม
อะไร
อรัญญานามวงศ์
เสด็จพ่อ
พูดอะไรกันเนี่ย
ยังไงเหมือนฉันก็ไม่แต่งพี่ค่ะ
ยังไงก็ต้องแต่งลูก
ต๊อบกับแมวไป
ต๊อบแม่ต๊อบ
อ้าวเหลือนางเอกคนนี้
อยากไปด้วย
เพื่อนเร็วๆเข้าเพื่อน
ใจเย็นอยากแต่เร็วๆเนี่ย
ใจเย็นสิจารุณี
ลูกรักของพ่อ
จะไม่ทันนะ
เห็นทีว่าเรานั้นคงจะปฏิเสธไม่ได้ซะแล้วเพราะปานดาวนั้นเป็นลูกของพระสหายของพ่อยศถาบรรดาศักดิ์เทียบเท่ากับลูกปฏิเสธไม่ได้เจ้าต้องแต่งงานลูก
ผมฉันต้องแต่งงานอย่างนั้นเหรอ
ใช่ลูกใช่
ว่าไงไหมคะ
ยังไงเราก็ต้องทำตามพระองค์
แต่งแต่ง
แต่ง
ดีมาก แต่งเลยไปเอาน้ำสังน้ำสังมาน้ำสังมา เอาน้ำสังมารดน้ำสังเลย เร็วๆเพื่อน
รดน้ำสังเลยเหรอ
จะไม่ทันนะ
แม่อะไร
ตอนที่จะไม่ทันนะ
ไม่ทันเรื่องอะไร
ล่องมรสุมกำลังจะมาแล้ว
ไหน
เชิญครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในงานมงคลสมรส
น้ำสังมาน้ำสังมา
คำว่ารักเริ่มแรกจากตัวรอ แล้วแตกหน่อจากรอเป็นกอไก่ ไม้หันอากาศขั้นกลางระหว่างใจ จึงจะได้คำว่ารักสลักสวง ขอบพระคุณครับสำหรับที่มาร่วมในงานมงคลสมรส ขอบคุณคุณนายหมาอีกคุณหญิงสระแหน่
มันจำเป็นลูกแต่งไว้ก่อน ตาเจ้าละ
ขอให้เจ้ามีความสุขถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอยู่กันไปมีลูกหลานเยอะๆนะลูกนะ นางสนม
เจ้าเป็นทหารคนสนิทของเพื่อนข้า
ดนตรีไม่ต้อง
ขอให้เจ้าสาวหายโศกแล้วโหนกขึ้น
ฮะ อะไรวะ
ฟังให้จบ
จะน่าเกลียดนะ
ยามหลับตื่นอย่าตระหนกอกผวา
เฮ้ย
ให้ใหญ่ขึ้นโหนกขึ้นวรนิดยามนิทาไอ้ใหญ่และโหนกที่ว่าคือหน้าที่และการงาน
โอ้โหใจหายเอ้าแล้วอวยพรจากเจ้าสาวเจ้าบ่าวอ่ะ
หน้าที่การงานโหนกเหรอวะ <laughs> หน้าที่การงานโหนกที่ไหนล่ะ
เจ้าบ่าว
เอา
มึงอวยพรเจ้าบ่าวเหรอ
โธ่
ขอให้มึงอวยพรเจ้าสาวเลยใช่ไหม
เจ้าสาว
ขอให้เจ้าบ่าว หายเศร้าจงยาวขึ้น
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ขยับทำไมขยับทำไม
อาจจะยาวขึ้นก็ได้ ขาแขน
ยามหลับตื่นจะได้วิตกอกผวาให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นเทียนิดยามนิทา
โอ้โห
ใหญ่ยาวที่ว่าคือกระจายบ้า อะไร
ไอ้ใหญ่
ใหญ่ยาวที่ว่าคือหน้าที่และการงาน
อ๋อ
คือไม่คือหน้าผากนะ
ไม่ใช่
ทราบกัน
คนละคน
เอาละเรียบร้อยแล้วส่งตัวเข้าหอเลยไหม
ไม่ต้องอะไรมาก ตัวเลยเข้าหอเลยไปยังไง
เพื่อจะได้ ไม่เลยเลิกเลยยามส่งตัวเข้าหอซะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ช้าก่อนพระเจ้าอา ก่อนที่จะส่งตัวเข้าหอ หม่อมฉันขอเจรจากับพระบิดาสักนิดหนึ่งพะยะค่ะ
ได้เชิญ
ขอเวลาข้าแป๊บนะ
เพคะ
ไม่ต้องห่วงลูก
ขอได้ท้าเสด็จพ่อ
ว่ายังไงลูก
หม่อมฉันก่อนที่จะเข้าเรือนหอ มีเรื่องอยากจะถามเสด็จพ่อสักสองสามประโยค
ถามอะไรลูกพ่อพร้อม
ประโยคแรก ผู้หญิงที่ยกขันหมากมาหาผู้ชายก่อน เขาเรียกผู้หญิงอะไรเสด็จพ่อ
อ๋อ ผู้หญิงที่ยกขันหมากมาหาผู้ชายเนี่ยเขาเรียกว่าผู้หญิงหน้าด้านหน้าทนลูกเอ้ย
อย่างนั้นเหรอเสด็จพ่อ
อย่างนั้นสิลูก
แล้วถ้าหากว่า ผู้ชายเขาไม่ได้รักผู้หญิงแต่ผู้หญิงก็ไปบังคับเขา ไปขู่เขาเพื่อที่จะแต่งงานด้วยอย่างนี้เขาเรียกอะไรครับคุณพ่อ
โอ้โห ยิ่งกว่าหน้าด้านหน้าทนลูกหนากว่าถนนลาดยางลูกเอ้ยถ้าเป็นพ่อนะพ่ออายลูกพ่อมาไม่ได้หรอกลูกเอ้ย
เป็นความจริงเหรอเสด็จพ่อ
หน้าด้านลูก
เหยียดหยามที่สุด
เขาเรียกว่าหน้าหนาลูกเอ้ย ทลอยว่าจะหาผัวที่อื่นไม่ได้แล้วลูกเอ้ย
เหรอ โอ้ยอย่างนี้เขาเรียก
อุ้ย
ใช่เพคะ หม่อมฉันมันหน้าด้าน อยากมีผัวจนตัวสั่น แต่มันก็ไม่ได้เป็นหนักผัวใคร ไม่ต้องพูดไปคะท่านพ่อ ในวันนี้ หากทุกคนไม่เห็นค่าของฉันไม่เป็นไร แต่ยามหน้าที่เดือดร้อนใกล้จะตาย อย่าเห็นคุณค่าของฉันละกัน และถ้าหากอยากจะร้องขอชีวิต เพื่อให้กองทัพได้รับชัยชนะ ฉัน จะรอ อยู่ที่เขายอดพระเมรุ แต่การขอครั้งนี้ จะต้องก้าว3 ครั้ง กราบ3 หน
ลูกพ่อ สาวดำ
ฝ่าบาทไม่ห้ามมันไอ้นี่ตาย
เพื่อน
ยังไง
ข้าไม่นึกเลย ว่าเจ้าจะเป็นคนอย่างนี้ คบกันมาหลายปี ขันหมากที่ยกมาเนี่ย เจ้าคิดว่าข้าหน้าด้านใช่ไหม
แกไม่รู้คิดเอาเองเว้ย
ผู้หญิงอยากแต่งงานกับผู้ชาย มึงบอกว่ากูหน้าทนใช่ไหม
แล้วแต่เว้ย
ได้ นับตั้งแต่บัดนี้ต่อไป สำหรับไอ้คนไม่รักษาคำพูดอย่างมึง ไอ้หน้าเหี้ย
ไอ้เพื่อนรัก มึงด่ากูอีก หน้าพ่อเหมือนเฮีย
มึงไง
อุ้ย
เดี๋ยว
เสียงดังซิมเลย
มึงมาดิ
แปะ
เสียงดังแปะ
เดี๋ยว อะไรเนี่ยมึงตกกูเรื่องอะไร
กูยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่อง
อ้าว
แต่ที่กูตบมึงเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
กูมัน ไง ไอสัตว์โกนหัว
ทำไมอ่ะ
มึงโกนหัวทำไม
ก็ ใครนะ นี่ดังขนาดนี้มึงบอกไม่ได้ยินอีกเหรอ
มึงโกนหัวทำไม
ก็เห็นว่าหมอปลาข่าวกำลังดังก็โกนหัวก็กะจะฮาไง
หมอปลากะจะฮาแล้วมัน ฮาไหม มันฮาไหมกูเห็นแล้วนะมึงฮาไหม
มึงเอาหัวกูไปตบเล่นที่บ้านไหม
นะ
อะไรของมึงเนี่ย
กูนี่ยังไม่ชินกับมึงเลยนะกูคิดว่าเนนหนีเที่ยวมึงจำไว้นะ
ทำไม เนนที่อะไรรู้50แล้ว
กูก็ไม่กล้าพูดพัก
นี่มันเจ้าวาดแล้วโอ้ย
อย่าเถียงอย่าเถียงมึงจำไว้นะ
โอ้ แต่มัน
นายกูเจ็บกูก็เจ็บ
มือมึงเลยเหี้ย
ถ้ามึงอยากเจอกู มึงไปหากูได้
เดี๋ยว
ฮะ
มาแต่ตัวกลิ่นไม่ต้องมา
นี่พูดกูไอออกกล้องเนี่ยออกกล้องเนี่ยพูดกูเหม็นแล้ว
เหี้ย หั
กูสะสมมานาน
วกูชาแล้ว โอ้ไม่คิดจะห้ามเลยเหรอ
อย่าใครอย่ายุ่งใครอย่ายุ่งใครอย่ายุ่งเรื่องของผัวเมีย
โอ้โห
เรื่องครอบครัว
กูสะสมมานานละ
ครับครับ
7 ปีเศษ
ทำไม
ที่กูโดนมึงด่าหน้าเวที วันนี้กูเอาคืน ถ้ามึงอยากเจอกู มาหากูได้นะ
ผมลาไปหาหมอก่อนเถอะ ฝ่าบาทอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นพระองค์แท้ๆเลย ทำไมไปทำอย่างนั้นไปไล่เขาทำไมพระเจ้าข้า
ก็เมื่อลูกข้าไม่ชอบหน้าตาอย่างนี้จะให้แต่งงานก็ได้อับอายเขาไปทั่วโลกจะบ้าหรือไง
พระองค์ไม่คิดเหรือว่าเกิดมีข้าศึกสงครามมาปานดาวถึงน่าจะเป็นแบบนั้นเขามีวิชา
เฮ้ยกูพ่อลูกมึงจะดูถูกไปถ้าเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆเราก็พร้อมจะออกสงครามใช่ไหมลูก
หม่อมฉันถูกศัตรูฆ่าตายจะดีกว่าให้แต่งงานกับปานดาว
ขอเดชะทรงได้โปรดบัดนี้มีกองทัพมาประชิดติดเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
สงครามสงคราม
โอ้
ไอ้หนู
นี่เดี๋ยวแทงให้ตายทั้งคู่เลย แล้วไหนบอกว่าถ้าเกิดมีศึกสงครามมาพ่อลูกจะออกไปกองทัพไง
พ่อกองทัพมาทำยังไงเนี่ย
ลูกรักของพ่อบัดนี้พ่อสละรัตนบัลลังก์ให้เจ้าเป็นเจ้าแทน
เอาอีกแล้ว
ออกสงครามลูก
เมื่อวานก็สละเสด็จพ่อเราต้องไปด้วยกัน
เอ้าในเมื่อถึงคราวนี้แล้ว
ไปตายเอาดาบหน้าเถอะไป
ไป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 
อาวุธมา
ไม่มีใครแล้วมีพระองค์สองพระองค์แค่นั้นแหละ
ไปกูด้วย
ก็ไล่เขาไปแล้วนี่